นี่หนแรกที่กินแบบนี้ เรื่องพูดเรื่องจริงไม่เคยต้องไปบอกนี่นะกินเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
มาระนองทั้งทีบอกเลยว่าห้ามพลาดตำนานความอร่อย ร้านป้าสาวครัวระนอง ร้านเล็กๆริมถนนที่ใครผ่านมาก็ต้องแวะ ที่นี่เสิร์ฟความอร่อยให้ชาวเมือง และนักท่องเที่ยวมายาวนานกว่า 43 ปี ถ้าไม่เด็ดจริง คงไม่อยู่ยาวมาถึงทุกวันนี้แน่นอน แต่ทริปนี้เราไม่ได้มาแค่ชิมอย่างเดียว เพราะเราจะพาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยจากเจ้าของร้านโดยตรง อยากรู้กันไหมว่าวันนี้ป้าสาวจะมีเมนูเด็ดอะไรให้เราได้ลอง ถ้าพร้อมแล้วตามไปชิม และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
โอ
สวัส้ดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณรุ้ครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนนี้ที่ชื่อป้าสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ป้าฟ้าเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่ เป็นยอดฝีมือในการทำกับข้าวพื้นเมืองระนองอร่อยอร่อยวันนี้ก็เลยมาขอสูตรครัวระนองนี่ร้านของคุณป้าสาวชื่อครัวระนองนะครับแกะสูตรเลยคุณผู้ชมจะได้ทำกับข้าวอร่อยอร่อยในรูปแบบฝีมือของป้าสาวแบบนี้นี่
เพราะว่าร้านอาหารเป็นตำนานระยะยาวมากับระนองเหมือนกัน
ครับ
และ
43 ปี
ป้าสาว
43 ปี
ทำกับข้าวให้คนระนองรับประทาน 43 ปีมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห
ว่าไงตำนานไหมเนี่ย
โอ้โห ตำนานเชื่อไหม
ถามก่อนดีกว่าป้าสาวทำอะไรให้เราลองทดลองชิม
ทำต้มกะทิผักเหลียงค่ะ
ให้ท่านผู้ชมอ้าวโหนั่นคือตัวเอกของเรื่องพระเอกกับนางเอกก็คือกะทิกับ
กะทิ
ผักเหลียง
ผักเหลียงครับ
หรือว่าใบเหลียง
ค่ะ
แล้วต้องมีตัวนี้เข้าไปด้วยคือยอด
ใช่
มันหวาน
มะพร้าวหรือ
เยอะ
หวานกรุบ
ว่ายอดข้าวโพด
ใช่
ถ้าเราไม่มีทั้งยอดข้าวโพดยอดมะพร้าวจะให้อะไรแทนได้ไหม
กรุบ
ได้หน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้ก็ได้หน่อ
เห็นไหมเห็น
หน่อไม้ก็ได้
ไม้ดองก็ได้หรือไม่ดอง
ไหม ไม่
ไม
ก็ได้
ดองต้องไม่
่ดอง
ไม่ดอง
ดองต้องไม่ดอง
ต้องสด
ไม่ดองไม่งั้นจะเปรี้ยวแล้วนี่ตั้งอะไรไว้
ต้องสดต้องสด
ตั้งกะทิไว้แล้วค่ะ
ฮะ อ๋อหน้าที่ไว้แล้ว
ตั้งตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
ไม่ใช่สิ
แล้วเพิ่งจุดไฟเมื่อกี้
อ๋อมันก็เปรี้ยวพอดีดิไม่น่าไม่ใช่ อันนี้เป็นกะทิ
อันนี้ กะทิสด
กะทิสดที่
กะทิสด
นี่ดังกะทิสด
กะทิสดค่ะ
มะพร้าวจากกระบุรีเลย
ใบเหลียงเบอร์ผักเหลียง
แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง
ครับ อ๋อมีกุ้งแห้ง
อ้าวมี
กะปิ
กะปิระนองโอ้ดังใช้ได้เลย
หอมแดง อันนี้ใส่
นี่กะปิระนอง
อันนี้ใส่ก่อน
ปิระนอง
เอาใส่เลย
ใส่เลย
เอาเราจะเริ่มทำแล้วล่ะครับ
ใส่ก่อน ทำแล้วนะ
ค่ะเริ่ม
มา
มาป้าสาวเชิญฮะเชิญฮะเอาสูตรที่
เลยนะคะ ค่ะ
หา
เคยทำให้เรากินเลยนะ
อันนี้ค่ะอันนี้เลย
ผมเคยทานคุณผู้ชมตอนมาเที่ยวระนองแล้วก็เนี่ยเอาไปเสิร์ฟที่โรงแรมแล้วก็โอ้โห
ใช่ ใช่
ใครทำนี่มันยอดฝีมือที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้หางกะทิที่เราตุ๋นเอาไว้เรื่อย
เดี๋ยวโหใส่กุ้งแห้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ดิ
แล้วเดี๋ยวก็ใส่กุ้งสดอีก
นั่นไง
โอ้ฮะ
คุณดูผักนี่
นี่ทำเผื่อทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่อีกแล้วกลับกลายเป็นใช่อีกแล้ว
คุณผู้ชมหม้อขนาดนี้ ขนาดนี้ปกติกุ้งแห้งทำทานในบ้านเราก็ใส่หยิบมือนึงเนาะเกลื
เอ้า
เกลือ
อ
โหใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เค็มค่ะนี่
ไม่เค็มไม่เค็มอย่าทักอย่าทัก
ไม่เค็มไม่เค็ม ไม่เค็ม
อย่าทัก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 
ไม่ทักไม่ทักไม่ทัก ไม่
อ่ะ
ป้าก็ทำ
ทัก
ก็น
กับป้าอย่าทักอย่าทักอย่าทั
เดี๋ยว
้ำตาลทราย
กเดี๋ยวขาด
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
เดี๋ยวขาดสูตรเดิม
เกลือเกือบ 1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย 2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะ
อย่าทักอย่าทักฮะ ฮะ
ค่ะ
ประมาณ
โอ้โหมันก็ประมูล
ประมาณ
อันนี้ไม่เอาแล้ว
เลยฮะ
อันนี้
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ววาง
ไม่เอาแล้วค่ะ
พอ
อย่าทักอย่า
อย่าทักอย่าทักกะปิก็เค็มแล้วนะแต่เอากะปิเราน้องไม่เค็ม
อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
ไม่เค็มไม่เค็ม
เอาทุกอย่างเข้มข้น
แล้วเราใช้กุ้งอะไรครับ
ฮะ
กุ้งแชบ๊วย
แชบวย
อ๋อโอ้โหเจอแต่แชบ๊วยมาระนองฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทำไงครับ
ครับ
อันนี้ใส่เลย
เอ้ยใส่เลยก็ไม่ลงหม้อสิ
ใส่ตอนนี้
มาผมใส่ให้ไหม
ใส่
มา
ช่วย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 
ตอนนี้ ใช่ไหม
แล้วกะทินี่ใส่อีกไหมฮะ
ให้ใส่ค่ะ
ใส่อีกอ๋
เดี๋ยวรอเดือดก่อนเดี๋ยวรอ
ให้เดือด
อนึก
เดือดก่อน
รอเดือดทำดีค่ะขาประจำ
ว่ากะทิที่นี่หอม ประจวบชุมพรลงมาหูหอมกะทิแถวนี้ทับสแกไล่มาเลยระนองนี่ก็ไม่แพ้เลย โอ้ย
โอ้โหอันนี้แหละมันเข้มข้นตรงนี้แหละ
โอ้โหย เอาละ
เดี๋ยวไว้นิดหนึ่งก่อน
เดี๋ยวไว้โรยนะอันนี้ไม่เอา
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเอาค่ะอันนั้นแหละ
เอานี้เราเอาละ
เอา
ถั่ว
เอาที่หลังหรือเอาเลยฮะ
เอาเลยก็ได้
ที่หลัง
เอาเลยก็ได้ฮะเชิญฮะโอ้โห
เอาเลยก็ได้
ก็เราจะทำแกงกะทิอ่ะ เราก็ต้องใส่กะทิสิ
ที่นี่มะพร้าวขายลูกเท่าไหร่ครับมะพร้าวกะทิ
อันนี้เป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
ค่ะ
ขาย
ชั่งกิโลเหรอฮะ
แบบคั้นเสร็จแล้วเนี่ย โลละกี่บาทนะ
อ๋อ
80 บาทค่ะ
โอ้โห80 บาทเราแกงหม้อนี้เราใช้กะทิ1 โล
2
โอ้โหเรื่องกะทินี่160แล้ว อันนี้คือ
น้ำพริกยำ
น้ำพริกยำ
นอกจากทำอันนี้โชว์แล้วอันนี้
เขากินคู่กัน
ให้รับประทานแนมกันเหมือนคู่กันด้วย
ใช่ไหมเอากินยัง
ใช่
อ๋อ
ไงภาษาบอกหน่อยตักอะไรก่อน
ตักอันนี้ก่อน
ไม่กินเนื้อกุ้งแต่ว่ากินน้ำกับผัก
วันนี้ชิมจะได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังได้
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วอะไรอีกจ๊ะนี่ตักนี่มันแล้วทำไง
ก็ ใส่น้ำพริก
นี่ใช่ไหมอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
นี่ผลแรกที่กินแบบนี้ เรื่องพูดเรื่องจริงไม่เคยต้องไปบอกนี่นะกินเลยนะ
ครับ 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 นี่เลยนะ
คุณผู้ชมตายเลยเสียดายวันนี้มังสวิรัติกินไม่ได้
อร่อย ใบเหลียงเนี่ยยอดคุณภาพดีๆมัน นิ่มเวลาเคี้ยวนี่ไม่ค่อยเหลืออะไรให้เรารำคาญใจเลยแล้วก็เจอกับกะทิอร่อยๆกะทิเด่นเลยหอมอร่อยมากรสมือที่แบบเค็มหวานพอดีมีความหอมของกุ้งออกแนวหลนๆนะคุณผู้ชมแล้วก็นี่เป็นคำต่อไปที่มีทั้งกุ้งแล้วก็มีน้ำพริกที่ป้าสาวเรียกว่าน้ำพริกหยำ
เนี่ย เขาเป็นน้ำพริกกะปิที่เขาไม่ใช้กระเทียม
ใช้หอมแทน
รู้
เข้ากันมาก
นี่ผลแรกที่กิน
รสก็เป็นหลนกะทิประมาณต้มกะทิอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคุณภาพทุกอย่างสดหมดอะกะปิก็ดีทุกอย่างดีไปหมดแล้วมาเจอกับน้ำพริกหยำเมื่อกี้เพิ่งมานะน้ำพริกนางรม
อร่อยเลย โอ้โห น้ำพริกยำนี่เขาแถมให้ฟรี
เอา เหรอ
ใช่
อ๋อปักใต้เนี่ยร้านอาหารแบบนี้เวลาเข้ามาทานกับข้าวแล้วก็อยากมีน้ำพริกก็ตักน้ำพริกใส่ถ้วยแล้วก็มีผักสดๆวางไว้โอ้โ
ที่ร้านค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แบบที่แถมมันไม่มีกุ้งนะ
หให้เรา
ไม่มีกุ้งค่ะ
อ๋อเป็นน้ำพริกกะปิ
เออเออ
ร้านป้าสาวครัวระนอง7 โมงเช้าถึงบ่าย2 โมงเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์ท่าน หยุด
หยุด
ร้านอยู่ตรงไหนตรงข้ามอะไรนะฮะ
ตรงข้ามแขวงทางหลวง
อยู่ในอำเภอเมืองระนองคุณผู้ชมครับและนี่คือรอบจานรอบโลกช่วงรอบครัวคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเราไปเจอยอดฝีมือที่ไหนติดตามชมรอบจานรอบโลกที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ